สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนาราก็พาคุณแม่ของนารามาหาหมอนะคะเพราะว่าคุณแม่ของนาราเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยจะสบายแล้วก็มาตรวจสุขภาพประจำปีด้วยอยู่คุณหมอคุณหมอสวัสดีค่ะคุณหมอถามอาการได้เลยค่ะ
เป็นไงคะแม่
อันนี้ใช่กังนัมคลินิกปะคะ
ยายเป็นอะไรคะ
ถามเลย
ไม่ค่ะไม่หน่อยแกเป็นอะไร
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ค่ะแม่ถามมาจริงๆว่าเป็นอะไรคะยายเป็นอะไรไหม
ถามอีก ไปถามทำไมล่ะ
ไม่
อันนี้ที่กังนัมคลินิกใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลมหาลัยสารคาม เป็นโรคเบาหวานเป็นบอ
ไม่เป็น
ไม่เป็นอีกแล้วโอ้ย
มึงก็พ่อแม่เรา
อันนี้กังนัมคลินิกนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตสอบถามประวัติคนไข้นะคะ
ถามหมดเลย ไม่ต้องถาม
อ่ะจบ
เดี๋ยวพี่จดให้น้องหลินทำปากกาหน่อยลูก
ไม่แม่เป็นโรคซึมเสื่อม
เป็นซึมเซียมนะคะ
เป็นอะไรอ่ะ
เขาบอกเป็นซึมเซียมคุณหมอประเมินแล้ว
กูไม่รู้เรื่องเลย
แม่เข้าใจอยู่เถอะ
โอ้
ขอร้องปีนี้
กูไม่เข้าใจ
มา
โอ้ยอย่ามาพวกพูดให้เราเข้าใจนะ
แม่ไม่เข้าใจเลยแล้วถามหนูหน่อยหนูมา
ถามทำไม
ถามพี่ยี่หน่อย
โอ้ยอยู่จ้าหน่อย
หูทางไวๆอย่างนี้ก็
ตอนนี้คุณแม่เริ่มไม่ค่อยเยอะ
เออโวยวายมึงหนักมึงเหรอเป็นพยาบาลนะ
แม่ตบปากนะ
ว่าดิ
ไม่เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจค่ะ
มึงไม่เข้าใจ มึงไม่ต้องเข้าใจเลยมึง
เขาแบบมีพี่ชายเยอะพี่ชายชื่ออะไรบ้างคะ
โอ้ยไม่มีคน
อ้าวมีไม่มี
โอ้ไม่มีเลยจากนินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง